ครับก็สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กับผมมอสนะครับ ก็มาวันนี้ผมจะมาทำ deck profile ของ deck นี้กันเลยครับ ของโฟกัสมังกรที่แท้จริงแห่งวงแหวนสวรรค์มหาเนอวาน่าครับก็ เป็น deck ของพระเอกอย่างคอนโดยูยุของเรานะครับมา ก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับว่าผมจัดอะไรยังไงใส่อะไรบ้างนะครับมาไปดูกันเลย ก็มาครับเริ่มต้นกันที่ ride line ครับ 0 1 2 3ก็ตัวเริ่มครับเป็นอะไรก็ได้ครับว่าไม่มีเทคของตัวนี้ว่ามันถูกว่าต้อง ride ทับอะไรก็ผมใช้เป็น Sunrise A ครับขอแค่มีเทคว่า มาถูก ride ทับเนี่ยถ้าเราเริ่มหลังจั่วนะครับเป็นตัวเริ่มอะไรก็ได้ แล้วก็ เกรดหนึ่งครับผมใช้เป็นมิโกะแห่งเปลวเพลิงลีโนนะครับ ก็บอกว่ามีความสามารถ auto ครับบอกว่าเมื่อนี้ถูก ride ทับโดยมิโกะแห่งเปลวเพลิงเรยูครับค้นหา Trickstar จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบครับ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สับกองครับแล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ continue ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับบอกว่าในขณะการต่อสู้ที่ตัวเองโจมตีนะครับบวก2,000นะครับก็คือตี10ได้นะครับแล้วก็มาเกียร์2ครับ มิโกะแห่งเปลวเพลิงเรยุครับ เดี๋ยวเอามาให้กล้องเห็นเดี๋ยว ก็มีความสามารถ auto ครับบอกว่าเมื่อถูก ride ทับด้วยมังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนอร์วาน่านะครับ cost คือ soul blast 1ค้นหาเวเลน่าจากกองไม่เกิน1ใบนะครับแสดงเอาขึ้นมือแล้วก็สับกองครับแล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ continue ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับในระหว่างการต่อสู้ที่ตัวเองโจมตีนะครับบวก2,000คือตี12ได้ครับ แล้วก็หน้า van ของเราครับแต่ก็ยังไม่เรียกว่าหน้า van ดีกว่าเป็นหน้า van ล่างก่อนวิวัฒนาการครับก็คือมังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนอร์วาน่าของเรานั่นเองนะครับ มีความสามารถครับ active ที่ช่อง vanguard once per turn เท่านั้นนะครับ cost คือทิ้งการ์ดจากบนมือเรา1ใบเลือกการ์ดเกรดศูนย์จาก drop 1ใบ call ลงช่อง rear guard ครับก็คือเอามาชุบ Trickstar นี่แหละครับแล้วก็อีกเทคหนึ่งในช่อง vanguard เขาบอกว่าเมื่ออยู่ในนี้โจมตี cost คือ counter blast 1ตัวเองและอยู่ในที่มีความสามารถเนี่ยไอ overdress เนี่ยทั้งหมดของเรานะครับได้รับ power บวก10,000จนจบ turn ครับ ก็ ลายไปแล้วนะครับก็เป็นลายของสายมันเองครับ ไม่แนะนำให้ใช้ลายของสายอื่นนะครับมาต่อไปต่อกันที่เกียร์ศูนย์ครับ ต้องพูดว่า trigger unit ก่อนดีกว่าน่าจะดีกว่าครับ ก็ผมใส่เป็นคีเทค4ใบครับ Burning Flare Dragon แล้วก็คีอะไรก็ได้อีก2ใบส่วนตัวใช้เป็นมิโกะแห่งเปลวเพลิงซอนเน่ครับ front text 3ใบครับมิโกะแห่งเปลวเพลิงพรามาครับ แล้วก็ over trigger 1ใบครับ เราไปไว้ตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นกันง่ายๆโอ้ชน แล้วก็ draw text ครับ Farewell Dragon 2ใบครับ แล้วก็ heal ครับ4ใบมังกรประกายขาวพาราซอรัสครับ ก็เอาจริงคิดจะใช้เป็นคีย์อะไรก็ได้ครับ แต่ว่า front เนี่ยขอเป็น front text จริงๆ ที่มีความสามารถว่า continue ช่อง guardian นะครับ ถ้ากลางคู่แข่งเป็นเกียร์3หรือสูงกว่า shield บวก5,000ครับ เป็น shield 20,000ได้ ก็โอเดเกอร์ใช้เป็นของ Nation ครับว่าเก่งมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ draw ครับ เป็น draw text ขอมีความสามารถว่า continue ที่ช่อง guardian นะครับว่าถ้ากลางของคู่แข่งเป็นสูงเกรด3หรือสูงกว่านะครับ ก็ shield บวก5,000คือเป็น shield 10,000นะครับ แล้วก็ heal อะไรก็ได้ครับ จะใช้เป็น heal กันคีหรือกัน wave เปลี่ยนสัก1หรือ2ใบก็แล้วแต่ครับ แต่ส่วนตัวขอใช้เป็น heal ธรรมดา4ใบครับ จบกันที่ trigger unit ครับ เดี๋ยวไปดูเกียร์ศูนย์จริงๆกันนะครับ มา ก็แน่นอนครับหนีไปไหนไม่ได้ครับ กับ พระเอก main deck ของ deck นี้นะครับ ทริกสตาร์4ใบครับ ก็เอาไว้เป็นร่างวิวัฒนาการนะครับ ต้องได้ search ได้อะไรแล้วเป็น key หลักของ deck เรา4ใบ ไปต่อที่เกรดหนึ่งครับ ก็จะเป็น PG ครับ PG Tech ไม่ทิ้งมือครับ4ใบมีความสามารถว่า เทคแรกครับ Continue ครับก็เป็นพิทักษ์ก็คือใส่มีความสามารถใบเนี้ยได้เกิน4ใบรวมกันในกองการนะครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ auto บอกว่าเมื่อเข้าช่อง guardian ของเรานะครับ เลือก unit ของเรา1ใบไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีมือ2เนี่ย มือ2หรือมากกว่านะครับ ให้เราทิ้งมือ1ใบครับ ก็บังคับทำนะครับ ถ้ามีมือ2หรือมากกว่านะแต่ว่า deck นี้ไม่สามารถใช้กระจกได้นะครับ อันนี้เตือนกับทุกคนก่อนเลยว่าไม่สามารถใช้เอเลเมนทาเดียแซงจิจูดได้ว่า deck นี้เป็น deck เกรด4นะครับ นะ แล้วก็ต่อไปครับ มิโกะแห่งเปลวเพลิงอเมเลียครับใบนี้เป็นของไทยรัฐมาให้นะครับ จาก DSS 02 นะครับ ก็เอาจริงก็สักมาได้สักพักแล้วนะครับแค่ผมทำคลิปช้าขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ นี่ก็มีความสามารถนะครับ บอกว่า Active ที่ช่อง rear guard เขาว่า ถ้า vanguard ของเราที่มีคำว่าเนวนาในชื่อการ์ดนะครับ แล้วก็ vanguard ของคู่แข่งมันเกรด3หรือสูงกว่า cost คือ counter blast 1ครับ เอาตัวเองเข้า soul แล้วก็เลือกการ์ดที่มีคำว่าเนวนาจากในชื่อการ์ดบนมือไม่เกิน1ใบครับ ride ในสภาพ stand นะครับ ถ้า ride เราจะไม่สามารถ ride ได้ ด้วยความสามารถการ์ดได้จนจบ turn นะครับ อ่ะก็คือใบจำ ride ของเราครับทำให้เราเริ่มหลังก็จะได้เปรียบนะครับอ่ะก็ ต่อไปครับ พระคาถาแห่งเปลวเพลิงเลสจิ2ใบครับ มีความสามารถบอกว่า auto ที่บอกว่าเมื่อลงช่อง rear ครับ cost คือ counter blast 1ค้นหาการ์ดที่มีความสามารถ overdress จาก drop zone ไม่เกิน1ใบครับ เอาขึ้นมือแล้วก็จากนั้นถ้า van เราเป็นเกรด4ได้ counter charge ขึ้นครับ ก็คือเอามาเก็บ overdress ของเราแบบบางทีตก drop หรือว่าเผลอโดนตีตายไปเงี้ยครับ ก็ อ่ะ1 blast เก็บแล้วก็ได้หงาย dam คืนถ้า van เราเป็นเกรด4คือง่ายเก็บฟรีครับ สุดยอดเก่งมาก2ใบ แล้วก็แน่นอนครับอันนี้ promo ที่ไทยรัฐมาให้ครับวันคริสต์มาสนะครับ หรือว่าชื่อไทยของเอ้ยชื่อเต็มๆก็คือของไทยนะครับก็คือ ระบำวงแหวนสวรรค์เปลวเพลิงหวนคืนนะครับ มีความสามารถ auto ครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ order zone หรือถูกทิ้งจากบนมือโดยค่า cost หรือความสามารถของ vanguard แล้วนะครับ ถ้า vanguard เราติดคำว่าเนอร์วาน่านะครับจั่วหนึ่งแล้วก็เอเทคหนึ่งครับ continue ครับที่ order zone ครับ ถ้า vanguard ของคุณที่มีคำว่าเนอร์วาน่าในชื่อการ์ดนะครับ ในกรณีที่ rear guard ของเราที่มีคำว่าเวลิน่าในชื่อการ์ดจะถูกนำกลับเข้ากองการ์ดหรือถูกใบ ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนะครับ เอา Trickstar ทั้งหมดจาก rest ตั้งต้นของ unit นั้นขึ้นมือ และก็จากนั้นนำ unit นั้นและ rest ตั้งต้นที่เหลือของ unit นั้นลง drop zone นะครับ ก็เป็นใบกันพวกเอวาครับ พวก deck อะไรเตะเตะได้กองได้ก็อย่างเฮกซาออฟ ก็เอวาครับหลักๆ ตามนี้ว่าใน meta นี้เอวาดุมากเลยครับ ก็ deck เรากลัวบายแบบโดนบายพวกใส่เยอะๆของเราไปหมดโอ้ยร้องไห้ครับ ติดไว้ 2 ใบครับ เป็น promo ลงกล่อง festival ที่ผ่านมานะครับ หาได้น่าจะไม่ยากมากแล้วครับนะติดไว้ 2 ใบดีมากๆเลยครับ เอาไว้แก้ทางพวก deck เอวาที่อยู่ใน meta อันดุร้ายนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกรดหนึ่ง ก็ไปต่อกันนะครับที่เกรด2มาก็จะมีน้อยหน่อยครับเกรด2เวเลน่าอารุก4ใบ แล้วก็เวเลน่าใน SD นะครับใบเดียวพอ ก็เวเลน่าอารุกนะครับมีความสามารถตามนี้ครับก็ ODS 6ได้แค่ Trick Star เท่านั้นนะครับ ก็คือสามารถลงสนามโดยการวางทับ unit ที่ชื่อที่กำหนดนะครับ ลงแทนการ normal call ลงช่อง rear guard ได้นะครับ แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งครับ auto ครับบอกว่าเมื่อลงสนามบนช่อง rear guard ครับ ถ้าตัวอยู่ในสภาพ overdress นะครับ counter blast 1จั่ว2แล้วก็บวก5,000ครับ ก็เป็นใบเร่งจั่วนะครับของเรา ขึ้นต้นเกมดีมาก ใส่4ไปเลย แล้วก็แน่นอนครับเวเลน่าขาดไม่ได้ครับ เอาไว้ search ก็ overdress ที่ Trickstar นะครับ แล้วก็เทคล่างครับ auto rear guard ครับเพราะว่าเมื่ออยู่ในนี้ที่อยู่ในสภาพ overdress ตี van นะครับ ก็ power บวกหมื่นจนจบ battle แล้วก็จากนั้นสามารถจ่าย cost คือ soul blast 2เลือก rear guard ของแข่ง retire นะครับ ก็ retire ยิงเขาได้1ใบ แต่ว่าเสีย soul 2ไม่ค่อยแนะนำให้กดเทคล่างนะครับ ว่าเปลือง soul มากๆเลย ไม่แนะนำจริงๆ ก็ไปเดียวพอครับเอามาเทคกดเทคลายๆของไอ้นั่นนะครับไอ้เรยุนะ แค่นั้นเลยไม่มีเทคไม่ได้หวังอย่างอื่นแล้วอ่ะก็เกียร์2มีแค่นี้ครับมินิมอลสุดๆ ไปต่อที่เกียร์3มินิมอลยิ่งกว่าครับ ก็2ใบครับเวลิน่าเอ็กซ์เพกเตอร์ครับนี่ก็มีแค่2ใบ มีความสามารถตามนี้เลยครับมา ก็ overdress ครับ unit ที่อยู่ในสภาพ overdress ก็คือต้องวางทับตัวที่มีอยู่ในสถานะ overdress แล้วก็เช่นเวลิน่าอารุกที่มีไส้เป็น Trickstar แล้วนะครับ ทับได้แค่นั้นตัวนี้จะไม่สามารถทับ Trickstar ได้โดยตรงนะครับ ก็แย่หน่อย แล้วก็มีเทคตามนี้ครับกล้องไม่โฟกัส continue ที่ช่อง rear guard ครับบอกว่า unit ได้รับ power เพิ่มขึ้นตาม power พื้นฐานของ rest ตั้งต้นของ unit นี้นะครับ ก็จะประมาณว่าถ้าเราสมมติว่าเราทับเวเลนาอารูสนะครับที่มี power 1 power พื้นฐาน 10,000 กับ Trickstar เนี่ยที่มีเป็นไส้อยู่มี power พื้นฐานเป็น 5,000 ตัวเองก็จะยืน 28 เลยครับ แล้วก็ยืนนอก turn ด้วยนะครับ ยืนหนานอก turn ดีสุดๆแล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ auto ที่ช่อง rear guard ครับบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard เกรด3หรือสูงกว่านะครับ ถ้าตัวเองอยู่ในสภาพ overdress นะครับ จ่าย cost คือ counter blast 1บวก15,000แล้วก็บวก1 crit จนจบ battle นั้นนะครับ แล้วก็เมื่อจบ battle นั้นเอา dress ทั้งหมดตั้งต้นเนี่ย ลง drop zone นะครับ ก็คือพูดง่ายตีเสร็จก็ต้องถอดไส้แล้วครับ เป็น ค่า cost นะครับ ก็ถ้าแต่ว่าจะเลือกไม่กดก็ได้ครับว่ามีคำว่า cost เนี่ย การที่มีคำว่า cost เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องกดนะครับ เราเลือกได้ว่าจะกดหรือไม่กดครับ ก็สามสองใบนะครับมินิมอล ครับ สุดท้ายแล้วครับกับเกรด4ของเรา ไปเลยครับ4ใบ มังกรที่แท้จริงแห่งวงแหวนสวรรค์มหาเนอวานาครับ4ใบ ก็มีความสามารถตามนี้ครับ บอกว่า continue ที่ช่อง vanguard นะครับ ใน turn คุณถ้าไม่ unit ที่อยู่ในสภาพ overdress นะครับ unit แถวหน้าทั้งหมดได้รับ power บวก10,000ครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่ง continue ที่ช่อง vanguard once per turn ครับ cost คือ counter blast 1เอาการ์ดที่มีคำว่าเนวาน่าจากบนมือไม่ก็ soul หนึ่งใบลง drop zone นะครับ เลือกการ์ดเกรดศูนย์หนึ่งใบจาก drop zone call ลงช่อง rear guard ครับ แล้วก็เริ่มจากคู่แข่งหนึ่งใบ ถ้ามี dam คู่แข่งเนี่ยมี dam 4หรือน้อยกว่านะครับ ยิงเขาทันที1 dam เลยนะครับ ก็เร่ง damage แล้วก็ชุบ Trickstar ครับ ไว้หน้า van ของเรามา สี่ใบเลยแน่นอน แล้วก็ ใบพระเอกอีกหนึ่งอันครับของเรา ก็เวเลนาเอสพาราอีเดียครับ แต่ผมใช้เป็น skin นางทุงสเทวีนะครับ ก็มีความสามารถตามนี้แหละครับ ก็ overdress ที่ Trickstar นะครับ แล้วก็ auto ครับความสามารถแรกเมื่อลงช่อง rear นะครับ ถ้าเป็นการ overdress ให้เอา Trickstar แล้วก็การ์ดที่มีความสามารถ overdress เนี่ยจาก drop zone มาเป็น dress ตั้งต้นของ unit นี้นะครับ ก็คือพูดง่ายพอตัวเอง overdress ทับ Trickstar ปุ๊บเอาพวกไอเวเลนา Trickstar ทั้งล่างทั้งลาย land เนี่ยเลยเนี่ยจาก drop zone มาเป็น soul ตัวเองเลยแหละครับ หรือ dress ตั้งต้นนั่นแหละ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ auto ที่ช่อง rear guard once per turn นะครับบอกว่าเมื่อ vanguard ของเราโจมตีครับ สามารถจ่าย cost คือ soul blast 1 stand ตัวเองแล้วบวก 5,000 ตามจำนวน dress ตั้งต้นของ unit นี้จนจบ turn ครับพูดง่ายๆก็คือ พอ stand มาปุ๊บครับบวก 5,000 ตามไส้มาเลยครับมียิ่งมีไส้เยอะก็ยิ่งลุกมาแล้วตีแรงตามนั้นครับ แน่นอนว่า4ใบครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ combo กับการสาธิตสอนเล่นเลยนะครับ ไป มาครับมา ก็อยู่ในช่วงสอน combo ในการเล่นแล้วก็สาธิตวิธีการเล่นของ deck นี้นะครับ ก็ มาครับมาเดี๋ยวเริ่มเลยครับ ผมก็จะขออนุญาตเซตมือไว้เลยนะครับ เป็นมือที่คิดว่าโอเคเลยนะครับ ก็ใบแรกครับทิกสตาร์ผมคิดว่ามีไว้ก็ดีครับ ก็ทิ้งในช่วงแรกได้เพราะว่าเรายังไม่ใช้แล้วก็มี skill ของเกตหนึ่งไล่ๆ search นะครับ ก็คิดว่าเอามาทิ้งช่วงต้นเกมก่อนก็ไม่เสียหาย เวน่าอารุกครับเป็นใบเร่งจั่วต้นเกมครับทำให้ deck เราแบบจะได้มีมือช่วยแบบในการการ์ดหน่อย แล้วก็ jump ride ของเราครับ เนื่องจาก deck เราเนี่ยชอบเริ่มหลังมากกว่าเริ่มก่อนนะครับว่าเราจะได้ jump ride ขึ้นเกียร์สีก่อนชาวบ้านเขานะครับทำให้แบบ เริ่มหลังก็ไม่เสียหายนะครับก็คิดว่ามีไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็ แน่นอนครับพระเอกสองใบนี้ของเราก็ มหาเนวานากับเวลิน่าเอสเปรัยเดียครับก็ คิดว่าเอาไว้ทำ combo เวลาถ้าได้เริ่มหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับมาก็เริ่มกันเลยครับก็ turn ครับจั่ว จั่วทิกตาก็ทิ้งใบเก่าไปก่อนครับ แล้วก็ ride ครับ ผมขออนุญาตสาธิตในการเริ่มหลังนะครับ ว่า deck นี้ชอบเริ่มหลังมากกว่าเริ่มก่อน จะได้ว่าเราต้องการที่จะได้จำอะไรนะครับ ก็เริ่มหลังครับจั่ว โอเค จะมาวันนี้ก็ยังไม่ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ตีเลยครับ8,000ครับ เสีย vanguard ของคู่แข่งได้เช็คครับ critical trigger ครับโอเคก็เอา van ไปเลยครับเขาน่าจะปล่อยก็ขึ้น2 dam ไปเลยครับมา ทีนี้เราก็โดนตีขึ้นบ้างครับเขาขึ้นเกียร์2ก็รับสัก1หรือ2 dam รอครับโชคดีจั่วครับ ก็ power บวกหมื่นให้ vanguard ครับก็คิดว่าอีกฝ่ายอาจจะตีไม่เข้าแล้วครับ ก็หวังว่าครับว่า deck เราคงไม่อยากให้แห่มากนัก ก็เข้า turn ครับจั่ว จั่ว Expecta โอเค ผมคิดว่าในกรณีนี้คงทิ้ง Expecta ไปก่อนครับว่าเรามีใบช่วยขุดได้นะครับเป็นใบนี้ ก็ทิ้งไปก่อน แล้วก็ ride ครับ เรยุครับแล้วก็ใช้ skill ของรีโนเขาว่าเมื่อถูก ride ทับค้นหาทิกสตาร์นะครับ หาทิกสตาร์ ชึบชึบชึบ ขอครับ แล้วก็สับกล่อง โอเค ผมขอตัดครึ่งเพื่อความนั่น เหมือนรู้สึกว่าสมจริงกับเหมือนตอนเล่นจริงหน่อย ทีนี้เราก็อาจจะอยากเล่นจั่วครับ คอไปแห่มันนิดๆหน่อยได้โอเดไปเลยครับวิเลน่าอาลุกครับ กด skill ครับเมื่อลงช่อง rear guard ในสภาพ over นะครับ1 counter blast ครับ จั่ว2ครับ แล้วเต็งบวก5,000อ๋อ เห็นเป็นไอเดียแล้วก็ขี่โอเค ไม่เป็นอะไรมากครับ ว่าตอนนี้เราแทบไม่มีคิวในการการ์ดเลย ก็ตีไปเลยครับ10 vanguard ครับได้เช็คครับ front ครับแถวหน้าบวกหมื่น แล้วก็เวเลน่าอาลุกตีครับ25 vanguard ครับก็คงไม่มีอะไรเราก็ผ่าน turn ไปก่อนครับ รับสัก2 dam ครับว่า turn หน้าเนี่ยเราจะใช้สูงถึง2 dam เนื่องจากเราต้องใช้ในการ jump ride 1แล้ว แล้วก็ใช้ของมหาเนวาน่าอีก1 dam นะครับขั้นต่ำก็คือ2 dam ก็ประมาณนี้ครับหรือจะปล่อย3ที่จะแบบ เตรียมกดใช้ใบนี้นะครับแล้วก็ขุดไอ Expecta ขึ้นมาแล้วก็เพื่อจะกด1 counter blast ทิ้งใส่บวก15,000บวกขีกดดันคู่แข่งได้ครับผมว่าไม่อยากปล่อย dam ไหลมากครับปล่อยสัก2 dam ได้นะ อึชมหาเนวาน่าอึช PGOI ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะกัดการ์ดไปบ้างครับใช้ขีในการการ์ดกับ front ก็ได้ครับ ก็ผ่าน turn ไปก่อนครับอีกฝ่ายคงไม่น่าอะไรมากขนาดนั้นเพิ่ง ride 3แรก ก็เข้า turn ครับ stand ครับ and draw จั่วฮิวเอาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย คิดว่าสถานการณ์อย่างนี้ก็ ทิ้ง ไอ เอสเปราอีเดียสักหนึ่งใบก็คงไม่เสียหายครับ ride ครับ เนวาน่าครับแล้วก็กด skill ride line เกียร์2ของเรยูนะครับว่าถูก ride ทับโดยเนวาน่าเนี่ย soul blast 1ครับค้นหาเวเลน่าครับ ก็เป็นการรีดกองออกสักนิดสักหน่อยครับ ชุดชุดเจอแล้ว นำขึ้นมือนะครับแล้วเราก็สับกอง ตัดกองสักนิดสักหน่อย โอเคขึ้นมือนะครับ ครับจากนั้นเราก็ ถ้าคิดว่ามีแบบเมื่อกี้เราทิ้งทิกสตาร์ไปก็น่าจะดีครับจะได้กดไอ้เทคของไอ้ใบนี้ครับ ไปโปรโมทที่รัฐมาให้แบบถ้าหมายว่าถ้าโดนทิ้งด้วยความสามารถคอร์ส vanguard เราติดมาเนวาน่าเนี่ยได้จั่วเขาแต่ไม่เป็นไรครับ แล้วก็อาจจะ call jump ride ไปเลยครับเราเตรียม jump ride แล้ว call ครับ skill ครับ1 counter blast ครับ โอ้ย โอ้ ดิดดิดดิด1 counter blast วิ่งเข้า soul ครับ โอ้ย ครับแล้วก็ ride ครับ มหาเนวาน่าครับ เราได้ขึ้น4ก่อนชาวบ้านแล้วทีนี้ เราก็อาจจะเซตครับ เซตไว้กลัวครับเพราะว่าเราเจออย่างไอเด็กอาจจะบายหรือว่าเตะใต้ของได้ครับจั่วครับโอ้จั่วฮิวเราไป2ไม่ค่อยดี ทีนี้เราก็อาจจะอยากกดไปนี้ก่อนก็ได้ครับมา call ครับ skill ครับ1 counter blast ครับ หยิบโอเวอร์เดส1ใบจาก drop ครับขึ้นมือหยิบเอ็กซ์เพกต้าเลยก็ได้ครับ เตรียมโอเวอร์เดสทับอาลุกว่าอาลุกตอนนี้ไม่มีพลังครับ ขึ้นมือแล้วก็ vanguard เราเป็นเกียร์4หงาย dam คืน1 dam ครับ ทีนี้เราก็กด skill ของมหาเนวาน่าเลยครับ1 counter blast ครับถอดเนวาน่าจาก soul ทิ้ง เพราะเรามีอะไร soul ก็ชุบเกียร์0ครับ แล้วก็ถ้า dam ของคู่แข่งเป็น4หรือต่ำกว่ายิง dam เขา1 dam ครับคือเขาไหลเป็นฟรีๆเลยครับ ทีนี้เราก็ โอเดสไปเลยครับ เอสไปละอีเดีย skill ครับเก็บ ทิกสตาร์หรือว่าไอโอเดสทั้งหมดจาก drop นะครับเข้าเป็นเดสตั้งต้นนะมีแค่ใบเดียวก็ใบเดียวครับ แล้วทีนี้เราก็โอเดทับเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมนะครับว่าตัวเอสเปรัลไอเดียเนี่ยทำ wave ได้เราเอาต้องเอาตีก่อนนะครับ แล้วก็จากผลของมหาเนวนาครับตัวที่ถ้าเรามีโอเดสอยู่แถวหน้าบวกหมื่นครับ ก็บวกหมื่นแถวหน้าตัวนี้ตีครับ23,000 vanguard ครับ จากนั้นก็ให้ vanguard ตีเลยครับ23,000แล้วก็ skill ครับของเอสเปรัลไอเดีย soul blast 1ครับ ลุกครับแล้วก็บวก5,000ตามไส้มีไส้2ไว้บวกไป11,000ครับจาก23,000เป็น33,000ทีนี้ก็ vanguard ตีเขาครับ23,000 3ได้ครับtriple ได้ critical trigger ก็ไม่รู้เขาปล่อยมาส่วนเราเขายอมปล่อยแล้วกันอ่ะก็คี van พลังอาจจะให้เอสเปรัลอีเดียไปเลยครับได้2ครับคีครับโอ้ยโมจัด ก็คี van อ่ะพลังเอสเปรัลอีเดียเหมือนเดิมก็ได้ข้างนี้ค่อนข้างแรงอยู่นะได้3ครับมาหาเนวนา เขาน่าจะไหลขึ้น4ขึ้น5ดีไม่ดีก็อาจจะมองเท่งได้เลยครับเมื่อกี้ไดโมจัด ก็เมื่อกี้ ลุกมา33,000ได้ไป2 trig เป็น2 trigger เป็น53,000ใส่ vanguard ครับก็รุนแรงอยู่แล้วก็คนนี้ตีครับมาจากไส้ดั้งเดิมมัน15,000รวมกันนะครับเป็น28,000 text van เป็น38,000 38,000บวกอีก8,000ครับ ก็กลายเป็น46,000ครับ ก็อาจจะผ่านไปก่อนครับคิดว่าเขาอาจจะล่อแร่จัดเลยครับว่าเราได้คีไปเมื่อกี้โมมาก ทีนี้ก็รับ dam ครับรับสัก2 dam เลยก็ได้เอา over ครับ จบแล้วครับไม่ต้องรับ dam เอาออกจากเกมเลยครับ จั่วการ์ด1ใบ จั่วเอ็กซ์เพกตาก็ไม่เสียหายครับ ก็เลือก1ใบ100 ล้านครับก็เลือก van ไปเลยครับเราไม่อยาก dam ไหลก็ได้แต่ว่า เอาจริงอยากได้ dam ไว้กดมาหานะครับแล้วไม่เสียหายครับถือว่า keep dam ต่ำ ทีนี้เราก็แล้วแต่ครับอาจจะอยากจะกาดข้างแล้วเขาตี แต่คนนี้ยืนนานแล้วเขาคงไม่ตีสมมติเรากาดข้างไปบ้างเขาแห่ตีข้างเราอะไรอย่างนี้ กาด เราห่วงมากครับว่าเราไม่มีเอสพาไอเดียไปอื่นแล้วในมือก็ต้องกาดแหละครับ สมมติว่าเขา กาดเพิ่มเราห่วงมากห่วงมากห่วงมากห่วงไม้แล้วคนนี้เราไม่ให้เราห่วงมาก ก็ผ่าน turn ครับ เข้า turn ของเราครับ stand ครับ and draw จั่วฮิวอีกแล้วรอบที่3โอ้ยไม่เป็นไรครับ ยังไหวอยู่นี่เราก็ ไล่ทับไปก่อนก็ได้ครับขู่เข้าไว้ ทีนี้ก็โอเดสทับตัวเดิมเลยก็ได้ครับ ไปครับก็จะทีนี้ก็จะมีไส้อยู่3ใบนะครับ ก็จะเป็นบวกไป 28,000ครับแล้วก็บวกกับอีก 13,000เป็น 41,000ครับจาก text van แชร์ให้เป็น 51,000แล้วครับรุนแรงมาก ที่เราคิดว่าเราอาจน่าจะปิดเขาแล้วละเราแบบตี turn ที่แล้วเขาน่าจะมือแตกแล้วก็ dam ไหลมากเลยครับขอทิกตาไป boost 5,000ก็ได้ครับ ทีนี้ก็เริ่ม battle เลยครับให้ทิกตา boost ไปเลยครับว่ามาตีออกที่28พอดีต้องขอ front ในการการ์ดก็การ์ดลำบากครับจริง deck ไหนไม่ใส่ front เนี่ยก็คือขอมือ2ใบในการการ์ดเลยนะครับก็28 vanguard ครับจากนั้น vanguard ตีครับ23,000 3ได้ครับ soul blast 1จากของ skill เอสเปรัลไอเดียครับลุกครับแล้วก็บวก11,000คอใส่มีแค่2ใบเหมือนเดิมครับ Triple Drive ครับ ไม่มีอะไร draw trigger ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ผมให้พลังเป็นเอสเปไลเดียแล้วครับ จะได้เป็น43,000แล้วก็ third ครับไม่มีอะไร ขึ้นมือ ทีนี้ก็ตีเลยครับ คนนี้จาก43,000ก็เป็น33,000เป็น43,000ครับ แล้วคนนี้แรงมากเลยครับ เมื่อกี้41ใช่ไหมครับ ก็ text van 51 51บวก8 59 ใส่ vanguard ครับ ถึงแม้จะกดบาร์ไม่ได้ก็แรงมากครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck เวเอ มหาเนวาน่านะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมคิดว่าก็ เป็น deck ของพระเอกที่เล่นว่าไม่ได้ยากมากครับ แล้วก็มีเทคนิค advance นิดหน่อยนะครับ อย่างพวกตัว jump ride หรือว่าพวกการ overdress ก็เป็นการแปลงร่างของเวเลน่านะครับก็ นะ มีความสามารถหลากหลาย แล้วก็พระเอกสุดท้ายเราก็เน้นไปทำยืนเป็นเอสเปราอีเดียนะครับ ก็อาจจะยืนสองข้างก็ได้ครับ แต่ว่าข้อเสียคือพอเรา overdress ข้างหนึ่งแล้วเนี่ย มันต้องดูดไส้ทั้งหมดใน drop zone เข้า soul นะครับ เพราะถ้าเรายืนสองข้างเนี่ยอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะไม่มีไส้นะครับ ต่อให้มีก็อาจจะ overdress ทับทิกตาใบเดียวครับ มีไส้แค่ใบเดียว ก็อาจจะน้อยครับ ก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามารับชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ติชมได้นะครับ ก็วันนี้ครับขอขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ